สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่อง TxZ นะ วันนี้ผมจะมาทดสอบความเร็วนะครับว่ามันบวกยังไงเนาะจริงผมว่าน่าจะหลักการเหมือน Critical นะครับ เดี๋ยว 45 ผมจะเดินเนาะแล้วก็ดูว่าไปถึงนู่นนี้ไม่บวกอะไรเลยนะว่าใช้กี่วินะครับ ก็คือเราจะมาดูว่าเอ้ยบิ๊กมัมมันมีบวก 2 อันใช่ไหมตอนเลือดเลือดเอ้ยตอนเวลาใกล้หมดบวก 20 ตอนใช้ skill บวก 30 ใช่ไหมครับ เราจะดูว่ามันซ้อนกันได้หรือเปล่า และจะเดินเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ จากที่เดาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าได้นะครับ แล้วก็เลยมาลองทำ test ดูครับว่าจะเร็วขึ้นเปล่า อันนี้ปกตินี่ใช้ 13 วินะครับ เดินจนสุดเริ่มจากโขดหินเนาะ นี้เราก็ใช้ skill นะครับ มันจะบวกมา 30%เนาะ เราก็มาดูกันว่าเหลือใช้กี่วินาทีนะครับผม อันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะหลักการเดียวกับคลีอะครับ ก็คือมันบวกซ้อนกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองแบบ 2 อันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ศัตรูก่อนน่ารำคาญ ก็เดี๋ยวผมจะมีสูตรคำนวณให้ตอนท้ายนะครับ จริงใช้สมการธรรมดานะครับ ระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลาเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาย้ายข้างไปย้ายข้างมาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตัดตัดกัน โอเค อันนี้เดี๋ยวรอ skill ติดเนาะเลย10 วินาทีเนาะ คือถ้ามันไม่ซ้อนกันแล้วมันจะแสดงผลแค่อันที่มากกว่านี้ มันก็จะถึง 10 วิพร้อมกันถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวดูให้ดีนะปึ๊บจะกดแล้วก็เดินนะ ผมเริ่มนับวิไม่อันนี้ไม่ได้นับตอน1นาทีพอดีนะนับตอนเริ่มวิ่งเนาะ ก็ไม่เชื่อไปลองนับดูเองก็ได้นะครับ ก็ผมนับได้เนี่ยประมาณ 9 วิแต่เหมือนจะน้อยกว่านั้นนิดนึงเนาะ ก็เลยจะมาแทนสูตรให้ดูครับสูตรนี้นะครับระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณเวลาเนาะระยะทางทุกอันเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็เลยมาแทนสูตรแรกนะครับ VT เท่า VT เนาะ ก็คือ 13 วิคูณความเร็วเนาะแล้วก็เอามาตัดตัดส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันได้ 8.6 เหมือนที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันจะยังไม่ถึงกันเนาะ ก็สั้นๆนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ